สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีวัตถุมงคลนะครับ ทั้งหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อสุ่นที่เป็นหนุมาน แล้วก็มียันรอยเท้านะครับ รวมถึงมีดเล่มนี้ก็คือมีดหมอหลวงพ่อบุญมี แห่งวัดเขาสมอคอนนะครับ ยาวสิบนิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีดก็จะอยู่ที่ประมาณหกนิ้ว รูปแบบก็จะดูคล้ายๆกับหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็มาเป็นแบบ สองกษัตริย์ด้วยนาคเงินนะครับ แล้วก็มีแปะตัง ผสมอยู่ในส่วนของกันและฝัก ด้ามงาฝักไม้ มีดหมอหลวงพ่อบุญมีนี่ไม่ค่อยพบเจอนะครับ ก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียง มี เอ่อ มีพุทธมีพุทธาอาคมนะครับ แล้วก็มีดหมอของท่านนี่ก็ ไม่ ไม่ได้มีประสบการณ์ที่ แพ้อะไรกันกับหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ ใครที่กำลัง มองหา วัตถุมงคลนะครับ ที่เป็นประเภท มีดหมอ แต่ไม่ใช่หลวงพ่อเดิม ก็มีหลวงพ่อบุญมีให้พิจารณานะครับ เพราะว่า ท่านก็เป็น พระเกจิอันดับหนึ่งในลพบุรีเหมือนกันในเรื่องของมีดหมอนะครับ มีชื่อเสียงมากแล้วก็ มีดของท่านก็มีประสบการณ์ที่ ไม่ได้แพ้กันกับพระพระเกจิอาจารย์รูปอื่นๆหรือรูปไหนเลย มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเหมือนกันนะครับ ใบมีดจะเป็นออก เหมือนใบเลสนะครับ สีขาวๆเหมือนทำมาจากสแตนเลส ก็จะมียันสลักไว้ การเข้าข้างมีดอุดข้างก็ทำออกมาได้ สวยงามชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นหนุมานหลวงพ่อสุ่นนะครับ เป็นพิมพ์หน้าโขน นี่ความสูงก็จะประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่ง หนึ่งนิ้วเศษๆนะครับ ไม่ถึงนิ้วครึ่งด้วยซ้ำ ก็ทำมาจาก แกะมาจากรากไม้พุทธ รากไม้ลักประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ที่เป็นหน้าโขนแบบนี้ก็จะเป็นที่นิยม หลวงพ่อสุ่นแห่งวัดศาลากุลนะครับ จังหวัดนนทบุรี มีอยู่องค์เดียวนะครับ ที่ผมหาได้นะตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นองค์ที่สวยสมบูรณ์มากๆด้วย ใครชื่นชอบสนใจนะครับ โทรมาได้เลย มีรอยจานด้วยนะครับ น้ำหนักเขาเบามากครับ แกะมาจากรากไม้ที่แห้งแล้วนะครับ คือ เอ่อ รากไม้ก็ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานนะครับ ก็เลยทำให้ มีความแห้งเป็นธรรมชาติ เก่าเป็นธรรมชาตินะครับ พิมพ์หน้าโขน สวยมากเลย ที่แรกเขาแกะก็คงจะแกะจากไม้สดๆนะครับ แต่ว่าผ่านกาลเวลาไปนานๆ ก็ทำให้เกิดความแห้งเป็นธรรมชาตินะครับ ยันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมก็มี ผืนนี้สวยมาก แล้วก็ขนาดใหญ่ด้วย ใครอยากได้พกติดตัวติดกระเป๋านะครับ หายากมากเลยสำหรับยันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อเดิมขึ้นเหยียบเองนะครับ ผืนนี้ยาวประมาณ ประมาณสิบแปดนิ้วนะครับ ประมาณสิบหกนิ้วครับ ขออภัย แต่ถ้าวัดแนวทะแยงจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองนิ้วได้ อันนี้เป็นข้างหลังนะครับ ความที่เหยียบได้ลึกและแน่นนะครับ ทำให้สีครามหรือหมึกสีน้ำเงินอันนี้เนี่ย ซึมมาถึงข้างหลังเลย ซึ่งก็ ชัดเจนดีนะครับ ปกติยันแบบนี้เขาก็จะนำไปใส่กรอบกันแล้ว เพราะว่า ถ้าโดนปล่อยให้โดนน้ำโดนเหงื่อเนี่ย สีครามตรงนี้จะหลุดลอกนะครับ แต่ผืนนี้เก็บได้ดีมากเลย ต่อมานะครับ เป็นมีดเหมือนกัน อันนี้เนี่ยขนาดเขาก็จะใหญ่เลยครับ ประมาณสิบสี่นิ้ว เฉพาะใบก็ เก้านิ้ว จริงๆก็ถือเป็นขนาดควานช้างนะครับ เล่มนี้ เป็นสองกษัตริย์นาคเงิน ด้ามงาฝักไม้ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้ดูกันเต็มๆ เล่มนี้จะเป็นช่างฉิม เนี่ยครับลายน่องสิงช่างฉิมชัดเจนมาก เหล็กเกรดดีนะครับ เก่าสวยเป็นธรรมชาติ ออกเป็นเหล็กสีขาวๆ ใครชื่นชอบเหล็กสวยๆ มีดเนียนๆแบบนี้นะครับ ติดต่อโทรมาได้เลย อันนี้เป็นข้างเขาสันใบมีดหนาใหญ่มากเลยครับ งาจับก็มีขนาดใหญ่ มีดไม่มีโยกไม่มีสั่นเลยนะครับ แน่นๆ สองกษัตริย์นาคเงิน มีดที่มีรูปแบบงดงามชัดเจนแบบนี้ แล้วก็สภาพดีแบบนี้นะครับ หายากมากเลย ใครชื่นชอบสนใจ อยากได้มีดเล่มใหญ่ๆนะครับ จับถนัดมือไว้บูชา ลองพิจารณาเล่มนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำคลิปแยกออกมาอีกนะครับ ใครชื่นชอบวัตถุมงคลประเภทไหนติดต่อสอบถามได้เลย ยันรอยเท้า หนุมานหลวงพ่อสุ่น หรือแม้แต่มีดหมอหลวงพ่อเดิม แล้วก็หลวงพ่อบุญมีนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับ สวยทันยุคทันหลวงพ่อปลุกเสกทุกชิ้นแน่นอนได้มาจากชาวบ้านในพื้นที่โดยตรงทุกชิ้นนะครับ มีที่มาที่ไปชัดเจนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ